สำหรับใครที่กำลังมองหาขาตั้งกล้องตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งเนี่ยไอแนะนำตัวนี้เลยนะครับเป็นขาตั้งอเนกประสงค์สำหรับมือถือและกล้องขนาดเล็กนะฮะที่สามารถใช้งานได้ตอบโจทย์แล้วก็พกพาง่ายมากเลยนะฮะใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยนะครับในชุดเนี่ยก็จะมีรีโมทชัตเตอร์สำหรับกดถ่ายรูปกับมือถือได้ด้วยครับผมเดี๋ยวไอจะมารีวิวให้นะฮะว่าตัวนี้เนี่ยน่าใช้งานยังไงครับอันดับแรกต้องบอกก่อนเลยนะฮะเวลาพับเก็บเนี่ยเหลือเพียง 43 เซนติเมตรเท่านั้นถือเป็นขนาดที่ค่อนข้างเล็กพกพาง่ายเลยนะฮะใส่ในกระเป๋าเป้ได้เลยครับผมขนาดแค่นี้เองครับผมในขณะที่กางออกมาใช้งานนะฮะง่ายมากเลยนะครับทำแบบนี้เลยกางออกมาแล้วปุ๊บล็อก จากนั้นนะฮะดูดีๆนะฮะบิดครับผมแล้วก็ดึงนี่ครับดึงยาวอย่างนี้เลยนะฮะยาวมากแล้วก็ล็อกนะฮะเป็นขาตั้งที่กางออกมาแล้วสูงถึง 190 เซนติเมตรครับสูงเท่านักบาสเลยนะฮะแต่จริงๆเนี่ยเราไม่ได้ใช้สูงขนาดนี้นะครับเราก็สามารถที่จะปรับลงมานะครับแล้วก็ล็อกได้เลยเห็นไหมฮะว่าเขาสามารถปรับความสูงได้ง่ายแล้วก็เร็วมากๆครับเพราะว่าเขาเป็นการปรับแบบบิดล็อกครับถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นการล็อกแบบกิ๊บล็อกนะฮะก็อาจจะต้องปลดล็อกก่อนสัก 2-3 ข้อจากนั้นก็ดึงแล้วก็ล็อกกลับไปใหม่อีก 3 ข้อครับแต่แบบนี้เนี่ยจะเป็นแบบบิดแล้วก็ยืดแล้วก็ล็อกได้เลยก็จะง่ายแล้วก็ค่อนข้างไวนะฮะในการที่จะใช้งานครับที่หัวของเขานะฮะก็จะสามารถปรับได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้งครับปรับหมุนตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับได้เลยนะฮะองศาที่เราจะใช้เนี่ยตอบโจทย์การถ่ายทำคอนเทนต์ทุกแบบเลยนะฮะและที่ตัวยึดมือถือของเขาเนี่ยจะเป็นตัวยึดมือถือแบบเกลียวนะฮะสามารถคลายออกนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ยึดมือถือด้วยการหมุนล็อกเนี่ยฮะแบบนี้เนี่ยก็จะยึดมือถือได้แน่นมากๆเลยครับผมไอ confirm เลยนะฮะว่าไม่ร่วงหล่นแน่นอนเดี๋ยวไอจะสะบัดให้ดูนะฮะนี่นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าเราสามารถที่จะใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ร่วงหล่นแน่นอนรุ่นก่อนหน้านี้นะฮะจะชื่อว่ารุ่น 1688 แบบธรรมดานะฮะแต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่พิเศษขึ้นมาเป็นรุ่น 1688L พอมี L เนี่ยขนาดของเขาก็จะใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับผมที่ฐานของเขาเนี่ยก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิมทำให้ใช้งานได้มั่นใจยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระหรือว่าเป็นที่ที่มีลมแรงเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลว่าขาตั้งกล้องตัวนี้จะร่วงหล่นนะครับเขามั่นคงแน่นอนแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยนะครับไม่เกะกะเลยครับที่ด้านล่างของเขานะฮะก็จะเป็นที่เก็บรีโมทตรงนี้นะครับผมเราสามารถที่จะดึงออกมาครับผมอย่างนี้นะฮะจากนั้นนะครับเราก็เปิดมือถือเข้าแอปถ่ายรูปแล้วก็กดถ่ายรูปผ่านรีโมทได้เลยครับนี่นะครับง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่เราเนี่ยเชื่อมบลูทูธไว้ในครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นครับหลังจากนั้นเนี่ยเราเข้าแอปถ่ายรูปเปิดสวิตช์ที่รีโมทก็กดถ่ายรูปได้เลยสามารถถ่ายได้ไกลถึงระยะ 15 เมตรนะครับในส่วนของรีโมทนะฮะก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบฐานกระดุมครับ CR3032 สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นนะฮะจะมีฝาหลังของเขาตรงนี้นะฮะเมื่อเราเปิดออกมานะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนฐานได้ที่ด้านหลังของรีโมทนะครับเวลาที่เราไปเที่ยวคนเดียวหรือไปเที่ยวกับแฟนนะฮะเราก็ไม่ต้องง้อให้คนอื่นถ่ายรูปให้นะครับเราสามารถที่จะตั้งกล้องตรงไหนก็ได้นะครับแล้วเราเนี่ยปรับมุมถ่ายเสร็จเราก็กดถ่ายรูปตามที่เราต้องการได้เลยจะ acting 10 ท่า100 ท่าเนี่ยเราก็สามารถทำได้เต็มที่เลยไม่ต้องเกรงใจใครเลยนะครับสามารถเที่ยวได้สนุกจริงๆเวลาเราใช้รีโมทเสร็จเนี่ยเราก็สามารถเก็บที่ขาตั้งได้เหมือนเดิมนะครับ มีอีกหนึ่งฟังก์ชันครับสำหรับขาตั้งกล้อง 1688L ตัวนี้นะครับ คือเขาสามารถที่จะแปลงร่างได้ครับผม สามารถที่จะบิดกลับมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็แปลงใช้งานในลักษณะไม้เซลฟี่ได้ครับ คือเราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งเป็นขาตั้งกล้อง แล้วก็เป็นไม้เซลฟี่ได้เลยอย่างนี้นะครับ สามารถที่จะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับ ที่เก็บรีโมทตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลื่อนขึ้นไปได้ครับ นี่เลื่อนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราเนี่ยจะกดถ่ายรูปได้ถนัดมือนะครับ เราก็สามารถที่จะเซลฟี่แล้วก็กดถ่ายรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถยืดได้ยาวๆอีกนะครับ อย่างนี้นะฮะ ถ่ายเซลฟี่ได้ทั้งครอบครัวทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ เรียกแบบเพื่อนบ้านหลาย ๆ หลังเนี่ยออกมาแล้วก็เราถ่ายได้ครบทั้งหมู่บ้านเลยครับ สามารถถ่ายได้จริง ๆ และยังสามารถต่อใช้กับกล้อง compact ขนาดเล็กได้อีกด้วยครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นขาตั้งที่ค่อนข้างแบบอมตะจริง ๆ ครับ ก็เป็นตัวที่เราเนี่ยใช้งานเองแล้วก็ขายมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่ไม่มีตัวไหนมาแทนที่นะครับ เนื่องจากว่าเขาตอบโจทย์จริง ๆ นะครับ ด้วยกับราคาที่ถูกพกพาง่าย ฟังก์ชันครบนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมีขาตั้งกล้องตัวแรกตัวเล็กๆ สักตัวหนึ่งที่อเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็เล็กเบาราคาถูกตัวนี้ครับ YUNTENG VCT-1688L ครับผม